ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันอังคารที่ 5 กันยายน 2566 นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่อกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ วันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ 4 กันยายน 66 ลาวพัฒนาออก 3 2 9 8 9 9 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 98 นะครับ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะหลุดนะครับโอ้ยหลุดหลายเนาะครับ FC เนาะ เพราะหลักสิบบ่มันหลุดนะครับแต่ว่าหลักหน่วยนี่ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับเนาะมันออก 98 ครับ8ก็มาอยู่หลักหน่วยก็ถือว่าหลักหน่วยนี่เข้า นะครับแต่ว่าหลักสิบมันหลุดเนาะครับเนาะ ครับนี่คือของเซียนหนองคายนะครับ งวดที่ผ่านมา ครับงวดนี้ก็พามาตามต่อกันอีกเนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับเบิ่งเป็นแนวทางนำกันอีกนะครับ ครับก็บ่ว่าครูบาอาจารย์ในเนาะครับเนาะก็ มีเข้ามีหลุดกันเนาะครับเนาะ ครับ เตรียมพามาตามเบิ่งอีกเนาะครับเนาะวัน พุธ ที่ 6นะครับ ครับวันพุธ ที่ 6 กย 2566นะครับ ชัดเจนนะครับเนาะ บนล่างวิ่งรูดนะครับ ครับ มาบนล่างวิ่งรูด7กับ8นะครับ7กับ8ครับเน้นที่7นะครับ ครับ เพิ่นให้มา01278 9นะครับ ครับจับคู่ก็จะมี2 2 7 2 8 2 9นะครับ1 7 1 8 19ครับหลักศูนย์ก็จะมี07 08 09นะครับ ปันนี้เพิ่นให้มานะครับเด้อ กัน 77 88นะครับ ก็จะตืมเลขหลายตัวไปอีกเนาะ FC เนาะก็จึงได้เพิ่นให้มาจั่งซี้นะครับ ครับเพิ่นเน้นที่7นะครับ7รอง8นะครับ ก็สิประมาณ6คู่นี่นะครับ ครับร่องก็คือ8นะครับได้28 18 08เนาะครับเนาะ ครับส่วนตัว 77 88เฮากะกันไว้นำเนาะครับ FC เนาะเพราะว่าเลขช่วงนี้มันก็ <coughs> ออกเป่ากันหลาย นะครับเซียนหนองคายมันให้มามีกันไว้77 88เลขเป่านะครับ เอาวันพุธที่6กันยายน2566นะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7นะครับ ก็มี27 17 07นะครับส่วน28 18 08ก็เป็นตัวกันตัวรองลงมาเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าเฮามักตัวใดเฮาก็เอา FC เนาะมันก็บ่แน่นอนนะครับ เอางวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรนะครับเด้อทุกอาจารย์นะครับเด้อขอให้เข้าปังๆในเด้องวด วันพุธที่6นี้เนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ หลุดกันหลายอาจารย์นะครับ เอาก็จังใดเนาะ FC เนาะก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็จะมีอยู่2อาจารย์บ่เข้าที่จำได้เนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆเด้อ FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณเซียนหนองคายนำครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม